วิ่งประมาณ อุ้ย มาแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเคครับ นี่ก็มา ตึงโซ่รถครับ ของรถ เวฟครับ แล้วก็ น่าจะตึงแค่คันนี้แหละ คันนี้ รถผมน่าจะยังตึงไม่ได้ เพราะว่า ผมเพิ่งไปเปลี่ยนยางมา เขาน่าจะตึงมาให้ โอเคครับ ถอดล้อกันเลยครับผม ห้าไปไหนเนาะ เออ เจอแล้ว คันนี้ น่าจะต้องใช้ประแจเบอร์สิบห้า ต้องน่าจะต้องใช้ใหญ่ กว่า ล้อหลังเบอร์นั้นอีกเบอร์หนึ่ง ไม่ต้องคลายสุด เพราะยังไงมันก็ อ้าว เฮ้ย อ๋อ มันไม่มี มันไม่มี มันไม่มีน็อต มันไม่มีน็อต ตัวน้อยล็อกคุมนี่ นี่ เนี่ย ข้างนี้ก็ไม่มี ข้างนี้ก็ไม่มี นี่ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม ข้างนี้ก็ไม่มี น่าจะไม่มีทั้งสองข้าง น่าจะปรับเลย เพราะว่าของผมมันมีน็อต น็อตคุมด้วยไง เนี่ยน็อต น็อตน้อยเพื่อมีเพื่อล็อกมัน เห็นไหมพี่ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหมมันไม่มีน็อต มันมีน็อต มันมีน็อตน้อย น็อตตัวน้อยด้านนอก ด้านนอก ล็อกมันครับ นี่ ด้านนี้ก็มี อืม อืม นี่ เห็นไหม น็อตด้านนอก มีเพื่อคุมมันนะ แล้วเราก็มาดูกัน ให้มันอยู่พอดี นี่ก็ถือว่าตึงสุดแล้วนะครับ เนี่ย ข้างนี้ก็ขีดสาม ข้างนู้นก็ขีดสาม แบบนี้พอดีครับ ลองหมุนล้อดู ลองหมุนล้อดู โอเค แต่แต่ที่ต้องระวังพลาดเลยเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีน็อตคุมครับ มันไม่มีน็อตคุม น็อตด้านนอกคุมเหมือนแบบ แบบเนี้ยครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยน็อตน็อต น็อตสองตัวเนี่ย ต้องมีน็อตด้านนอก ขันปิดด้วยครับ แต่เนี่ยมันไม่มี ทั้งคู่เลย ผมกลัวหางปลามันจะหลุดมากกว่า เพราะว่าถึง เราจะขัน น็อตล้อ แน่นแล้วก็ตาม แต่ยังไงก็เสี่ยงครับ แนะนำให้ไปหาน็อตล้อมาดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่น็อตล้อไอ้ นี่ น็อตคุม นะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบกันเลย ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับผม ตึงโซ่รถ ตอนนี้ก็ตึงโซ่รถก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวก็ หยอดน้ำมันแป๊บนึง เดี๋ยวขอจบ part เพียงนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับผม โอเคครับ ครับผมเดี๋ยวเสริมอีกคลิปหนึ่ง เมื่อกี้หยอดโซ่ไป เดี๋ยว เติมน้ำมัน เพื่อให้มันหล่อลื่น นิดนึง เดี๋ยว เบิ้ลให้มันฟรีล้อ ให้มันเข้ากัน อืม เสียงอะไรวะ อย่าฟ้าผ่าใส่เด้อ หรือว่ากูตึงเกินไปเปล่าวะ เมื่อกี้ผมลอง ขยับดูมันก็ พอดีแล้วนะ เดี๋ยวผมน่าจะต้อง คลายด้านนี้ ยันเข้า เดี๋ยวผมต้องยันเข้านิดนึง เพราะว่าถ้าถ้าได้ยินเสียงแบบเนี้ย เดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัย เพราะว่าผมใส่น้ำมันไปแล้ว เพราะว่าเสียงแก๊กไม่รู้ว่ามันเข้ารูปเข้ารอยหรือว่ามันเกิดปัญ เกิด ปัญหา น่ะเห็นไหม แน่ไหมไหม แน่ไหม หรือว่าผมตึงเกินไปปะวะ เดี๋ยวผมตึงเข้าก่อน เดี๋ยวจะต้องหย่อนเข้า น่าจะต้องหย่อนเข้าจบเลย สักนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวก็เจอกันพัดหน้าครับผม เดี๋ยว หย่อนไอ้นี่ด้านนี้เข้าไปก่อน สักนิดนึง โอเคครับ ตัดจบแบบซีรีส์